สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโนสตาคารถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราพามาดูคันนี้เลยบอกว่าสวยเลยนะครับสำหรับเจ้านี่เลย Honda Jazz นะครับ 1.5S นะครับคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ภายนอกนะครับ แต่งเป็นโฉม RS มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้นปี 2018 นั่นเองนะครับสำหรับราคานะครับจะอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับบอกเลยว่าราคาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับเพราะว่าภายนอกเนี่ยตกแต่งเป็น RS มาแล้วใครมองมาจากข้างนอกโอ้โหตัวท็อปนะครับแต่จริงๆคันนี้ตัวเริ่มนะครับเป็นตัว S แต่ว่าก็เรียกว่าข้างนอกนี่เน้นแบบว่าสวยงามข้างในเราก็เน้นใช้งานนะครับสำหรับตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับอย่างที่บอกเลยสีก็เป็นสีดำนะครับตัวนี้โฉมหน้าตรงนี้จะแต่งเป็นตัว RS มาเรียบร้อยนะครับเหมือนแปลงมานะครับแล้วก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งเพิ่มมาเพราะปกติแล้วตัวเริ่มจะไม่มีนะครับตัดหมอกตัวนี้จัดมาให้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะครับล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้จะเป็นยางปี 2021 นะครับนี่ก็ยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับเป็นยางโอตานินะฮะเป็นแม็กขอบ 15 นั่นเองนะครับสีทองเข้ากับสีดำอยู่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับได้รถราคานี้แล้วก็ได้พร้อมแม็กแล้วก็ยางไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่าราคาเนี้ยค่อนข้างคุ้มแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยเพราะว่าแต่งมาเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูว่าสภาพห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงนะครับโอเคครับผมมาเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันสำหรับคันนี้แจ้งก่อนเลยนะครับว่าเป็นรถมือเดียวนะครับในปี 2018 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างใหม่มากๆเลยแล้วก็เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซี 4 สูบ 16 วาล์วบอกเลยคันนี้ขับแรงมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำมันนะครับเชื้อเพลิงรองรับเป็น 9591 E20 นะครับก็คือเติมได้หมดเลยนะครับในส่วนของเบนซินนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นเครื่องที่แบบขับสนุกแน่นอนนะครับสำหรับแจ๊สตัวนี้นะครับ4สูบ 16 วาล์วแรงแน่นอนแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ iVTEC จาก Honda อยู่แล้วนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงอะไรเลยแล้วก็ทางร้านมีรับประกันในส่วนของเครื่องเกียร์กล่องให้อยู่แล้วนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยเลยนะครับลูกค้าซื้อรถมือ2เนี่ยอุ่นใจได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้แล้วก็รถของเราเนี่ยมีรับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับถ้าซื้อไปตรวจเจอซื้อคืน 100% เลยนะครับเนี่ยพวกซีลด้านในนะครับเบ้าโช้คต่างๆนะครับเนี่ยซีลด้านในเดิมๆเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับคานหน้าคานด้านข้างอะไรต่างๆเดิมๆนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับคานหน้าเดิมๆนะฮะ รถคือสภาพแบบมาดีมากนะครับเนี่ยฝาโปร่งเดิมๆนะครับนี่ สำหรับใครที่แบบว่ามองหาแจ๊สกันอยู่แล้ว และอยากได้เป็นแบบว่า ไม่ได้ต้องการออปชันเยอะมากมายนะครับ แต่ว่าได้ในส่วนของชุดแต่งมาแบบครบๆแบบนี้คันนี้คุ้มแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวเราดูด้านข้างกันต่อนะครับสำหรับสีก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็นสีดำแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีร่องรอยอะไรเลย เพราะรถสีดำเนี่ยถ้ามีรอยเห็นกันค่อนข้างชัดอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าสภาพโอเคเลยนะฮะตัวนี้แล้วก็ตรงนี้จะมีติดสติกเกอร์ Kevlar มานะครับนี่สีดำๆแบบนี้นะครับ ทุกประตูเลย แล้วก็ในส่วนของเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามแล้วนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าดูเนียนเป็นตัวท็อปอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ มาภายในนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับคอนโซลด้านหน้าพวงมาลัยก็3ก้านเดิมๆนะฮะนี่แล้วก็เบาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ นุ่มนิ่มแบบนี้นะครับ ไม่มีฉีกขาดชำรุดอาจจะมี รอยยับนิดหน่อยนะครับ ตามอายุการใช้งานรถมันใช้งานนะครับ ก็อาจจะมียับบ้างนิดหน่อย แต่ว่าสะอาดเรียบร้อยแน่นอนเพราะรถของเราเนี่ยมีการสปาให้รอบคันก่อนออกอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในรถกันหน่อยมีออปชันอะไรบ้างเลขไมล์เท่าไหร่นะครับครับผมมาด้านในอันนี้เราแจ้งก่อนนะครับคันนี้มา2ดอกเลยนะครับ เป็นรีโมทนะฮะนี่ก็ปึ๊บนี่เป็นกุญแจหรือมีดพับนะครับเนี่ยโอเคมาปึ๊บสตาร์ทรถให้ดูนะครับ นี่โอเคแอร์เย็นนะฮะ โอเคสำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับจะอยู่ที่ 103,014 นะครับโอเคครับไมล์ประมาณ 100,000 นะครับกับรถปี 2018 ซึ่งถามว่าน้อยไหมก็ไม่น้อยนะครับถือว่าค่อนข้างค่อนไปทางเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยเรารับประกันเลยว่าเลขไมล์แท้แน่นอนครับคันไหนมาเท่าไหร่เราแจ้งอย่างนั้นเลยนะครับตรงนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยเยอะเราก็บอกเยอะน้อยเราก็บอกน้อยครับไม่มีโกหกกันอยู่แล้วนะครับสำหรับเลขไมล์แต่ว่าคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถมือเดียวแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของราคานี่นะครับ 499,000 นะครับนี่เลขไมล์แสนนะครับรถมือเดียวนะครับคันนี้ใครได้ไปอ่ะบอกแล้วว่าคุ้มอยู่แล้วนะครับใครที่แบบว่าอยากได้แจ๊สอยู่แล้วแล้วไม่ได้อยากได้ออปชั่นเยอะมากเนี่ยดูคันนี้ได้เลยเพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยตัวเริ่มก็โอเคไม่มีพวงมาลัย multifunction แต่ราคาเนี่ยมันประหยัดกว่าตัวท็อปไปค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยจอเนี่ยมันก็เป็นแบบบลูทูธแล้วนะครับนี่มีวิทยุแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วแค่มันจะยังไม่ใช่แบบว่าเป็น touch screen นะครับจะเป็นแค่แบบวิทยุธรรมดานั่นเองนะฮะแต่ว่าก็เสียบ USB อะไรทุกอย่างได้หมดแล้วถ้าใครไม่ได้ต้องการแบบว่ารถที่มีจอนะครับตัวเนี้ยตอบโจทย์แล้วแล้วก็ได้เป็น Honda Jazz ด้วยนะครับแล้วก็แอร์ก็เป็น manual นะครับปรับมือทั่วไปนะครับเย็นสบายนะฮะ เกียร์นะครับตรงนี้ถัดลงมาก็คือเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองคันนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้แบบ CVT ด้วยนะครับก็คือแบบว่าการขับขี่เนี่ยลื่นไหลขับง่ายสบายแน่นอนนะครับใครแบบว่าหาเป็นรถคันแรกอะไรเงี้ยแล้วชอบพวก Honda Jazz อยู่แล้วนะครับก็มาจัดกันได้นะครับทรงนี้ก็คือเป็นโฉม GK นั่นเองนะครับบอกเลยว่าราคาเนี่ยไม่มีตกแน่นอนนะฮะคันนี้แบบฮิตมากๆก็ใครสนใจนะครับก็แคปคลิปนี้แล้วก็ส่งให้กับแอดมินของเราที่ LINE แอดได้เลยนะครับหรือโทรหาโน้ตได้เลยนะครับที่เบอร์ 0909976129 นะครับโอเค สำหรับภายในคันนี้ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกันหน่อยนะฮะว่าตกแต่งมายังไงบ้างนะครับโอเคครับผมมาดูด้านหลังกันเลยนะครับสำหรับ Honda Jazz เนี่ยมันโดดเด่นอยู่แล้วนะครับในเรื่องของดีไซน์นะครับตัวนี้ให้ในส่วนของสปอยเลอร์มาเรียบร้อยนะครับนี่เป็นปีกด้านหลังมาแบบนี้แล้วก็นี่นะครับโฉมด้านล่างนะครับก็เป็นแบบนี้แต่ตัวนี้จะไม่มีในส่วนของสเกิร์ตมานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ไฟท้ายนะครับนี่ก็จะเป็นขีดแบบนี้นะครับตามทรงของ Jazz GK อยู่แล้วนะครับถือว่าสวยมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้แล้วก็ตรงนี้โลโก้ก็มี RS มานะครับมีทั้งหน้าหลังผมบอกเลยว่าค่อนข้างเนียนมากๆนะครับตัวนี้มองจากภายนอกเนี่ยไม่ค่อยรู้หรอกครับว่าเป็นตัวเริ่มนะฮะสำหรับคันนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับนี่ก็ใช้สำหรับเก็บของแจ๊สเนี่ยเป็นรถที่เก็บของได้เยอะมากๆอยู่แล้วนะครับในส่วนตรงนี้แล้วก็ธรรมดานะฮะรถ5ประตูมันก็จะพับเบาะได้นะครับ เป็นแบบราบๆไปเลยแบบนี้นะครับก็ใช้สำหรับขนของไปเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยเป็นรถที่อเนกประสงค์มากๆแล้วเครื่อง 1,500 ด้วยนะครับคือขับเนี่ยสนุกด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้แล้วก็รถเนี่ยสภาพเดิมๆนะครับซีลด้านในนะครับเดิมๆไม่มีชนท้ายเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับนี่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับซีลด้านในเดิมๆนะครับหากใครนะครับสนใจคันนี้นะครับเราก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับกับคันนี้นะครับ Honda Jazz นะครับ 1.5S นะครับตัวเริ่มต้นเกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นปี 2018 นะครับสำหรับคันนี้นะครับราคา 499,000 บาทเท่านั้นเองมาพร้อมล้อแม็กเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีชุดแต่ง RS ให้รอบคันแบบนี้นะครับบอกเลยว่าราคานี้ได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับใครสนใจก็สามารถแคปแล้วก็ส่งให้กับแอดมินที่ LINE แอดของเราได้เลยนะครับหรือโทรหาโน้ต 0909976129 ได้เลยนะครับใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้โน้ตก็ต้องลาไปประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ